สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้วันเสาร์ อ่านะครับ วันนี้วันเสาร์เนี่ยก็ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมี ดาวเคราะห์ซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมได้เตรียมทีมมาเรียบร้อยแล้ว ทีมของผมที่จะเล่น นะครับ เป็นทีม เป็นแก๊ง Brown ก็ว่าได้นะครับ ประมาณนั้นเออ ลากยากลากเย็นอ่ะ นี่ครับแก๊ง Brown ที่ผมได้การเตรียมมาไว้ อ๋อนะมาครบอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมก็นับเป็น Brown เหมือนกันนะเพราะว่า หน้าตามันก็เป็น Brown นับมาแล้วกัน ฮะแต่มันดูขาวๆไปหน่อย ช่างมันเถอะโอเคนะครับตอนนี้เวลาสามทุ่ม สามทุ่มสิบห้า บอกเลยว่าลีกผมยังไม่ได้เปิดนะครับผมต้องรีบเล่น เดี๋ยวก็ไปเปิดลีกนะครับอ่ะโอเค เราจะจับกบกัน ถ้าเต็มหนึ่งเลยครับ ดูก่อน ไม่รู้สิ สักสี่แล้วกันฮะ สี่หรือสาม โอ้สามก็ได้ครับ เอาหมดเลย เราพาหมีมาจับกบกันมาดูว่าหมีจะได้กบหรือเปล่า จัดสองทีมเมื่อจริงไงเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะ มาเล่นนานพอที่จะกดสองทีมหรือเปล่า ทีมเดียวก่อนแล้วกันนะฮะ แน่นอนครับสำหรับสี่ทุ่ม เราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะหยุดคลิปเอาไว้แล้วก็ เล่นอีกทีหนึ่งอ่า ถ้าไม่เล่นอีกทีหนึ่งก็คงจะ คลิปเสียไปสักนิดนึง ก็ต้องมีแค่ช่วงหลังก็คือช่วงวันอาทิตย์ ก็คือสี่ทุ่มผ่านไปมันก็จะนะ ดาวเคราะห์ก็จะรีก็เล่นได้ครั้งหนึ่ง มันไม่ธรรมดาซะแล้ว ถือว่าวางวางสิบตัวนะแต่ เล่นแค่ห้าพอแล้วกัน ต้องรีบเล่นเลยครับตอนนี้ พยายามซูมมุมกล้องเนี่ยทำปก นิดหนึ่ง ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นั่งเงียบ นั่งเงียบๆดีกว่าเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอ้ ปกติมันเตือนมาไม่มีเสียงนะครับเนี่ย ผมต้องไปตั้งค่าแล้วสักอย่าง ติดตามไว้หลายช่องเนี่ยมันก็เลยเวลามันจะมีเวลาอัพคลิปเนี่ย ก็จะแจ้งเตือนแบบว่าบ่อย ก็ต้องไปตั้งค่าซะหน่อยนะ ไม่ให้มันมีเสียงไม่ให้มัน เอาแค่สักสั่นหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้น เปิดหรือยัง
เปิดตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ๋อ
รอดถึงตำนานหนึ่งแล้ว
ตำนานหนึ่งเลยใช่ไหม
แล้วก็ตกมาอยู่แม่งเท่าไหร่วะตำนานสาม
อ่า เท่าไหร่เมตรสองร้อย
นะ
ตำนานสามสองร้อยเมตรมา
ใช่ใช่ใช่เหรอสองร้อยยี่
ก็ยังดี
น่าน่าจะประมาณนั้นมั้งไม่รู้ลืมแล้ว แม่งทีมโคตรกากเลยสัตว์ไม่เล่นแล้วกันโคตรเกลียดเลย เหี้ย ไม่โคตรดีเลย
เวลาผมเนี่ย เปิดเสียงเกมนะครับ กดหนึ่งครั้งจะนับหนึ่ง กดสองจะนับสองนะครับ ปกติมันจะกดประมาณสามครั้ง แต่เนี่ยผมกดสี่ ก็ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังหรือเปล่า แต่ปกติสามมันก็ไม่ได้ยินนะ อาจจะดังไป น่าจะใช่ โอเคครับ ไม่มีแววว่าจะได้กบเลยสักตัวเดียว แก๊งหมีมาจับกบ รู้สึกว่าหมีจะไม่จับกบซะแล้ว
ขยับเข้ามาได้ไหม ได้ไหม ไม่อัดนะ ไม่รู้ได้เลย
มันมีดวงจะจับได้บ้างไหมเนี่ยฮะ โอ้ เสียงมาอีกแล้ว แก๊งหมีจับกบ แต่รู้สึกว่ากบจะไม่จับได้จับแล้วแหละ หมีจับปลาแทน สี่ทุ่มเออสามทุ่มยี่สิบนะครับตอนนี้ อาจจะไม่ทันเพราะว่าเล่นสองบัญชีนะฮะ เออ คงต้องไปอยู่ประมาณสักสามทุ่มห้าสิบจังหวะแบบเปิดลีกเลย เป็นไปได้ จะทันไหมเนี่ย เร็ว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  ดูสิบตัวครับเป็นไง ก็ดูดีไปอีกแบบ สิบตัวนะ สิบรูปแบบนอ อะไรวะ แม่นเหมือนจับวางเลยแน่รู้ไหมเนี่ยฮะ เออเอาแล้ว แม่นเหมือนจับวางเลยครับตอนนี้ มาครับสิบตัว จัดมาแล้วก็ต้องบางให้ก็เอามาใช้หมดนะฮะสิบตัวจัดมาแล้ว แล้วก็บึ้ม ไม่ได้กบเลย <laughs> เสียดายมากเลยนะ ช่างเถอะ ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มแล้วนะครับก็ รับรูบี้เลยครับผม ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ สองเพชร ได้ประมาณร้อยสามสิบหรือเปล่าแต่อีกบัญชีหนึ่งนะครับเพิ่งจะเลื่อนลีกไปอยู่เอ่อสามเพชรนะครับ ถ้าไปรับรูบี้อีกทีหนึ่งก็ ประมาณพัน พันเม็ด นิดๆยาวไป บอกเลยว่ายาวครับรูบี้เก็บไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ เท่าเดิมครับคะแนน สองพันแปดสิบสาม เท่าเดิมเลยฮะ จำได้ตอนเปิดก็เท่านี้ สรุปว่าไม่มีใครตีเรานะครับ นี่แหละ เกรียนมาก ไปครับผม ต่อครับ เราจะมาจับกบกันต่อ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 รีบพิด่านห้าเลยครับ พาหมีมาจับกบครับ ลุย ก็ยังจับปลาเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย มันได้บ้างดี ผมผมนะ ครั้งครั้งก่อนก็ได้ เอ่อ ซูเปอร์ลีนาร์ด เอ่อ กบดำเนี่ย หกดาวตัวหนึ่งนะเนี่ย เล่นแบบทั้งดาวเคราะห์เลยได้แค่นั้นแหละ ก็คือมันก็ยังแบบว่าจับได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ มันต้องได้บ้างดี เอาเปรียบเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อื่นเขาได้กันเราต้องได้บ้างดิ
ได้หรอกกูกูรู้มาแล้ว
อะไรนะ
ไม่กูกาชามีเชื่อเหรอ
เปล่า เฮ้ย ทำไมหมีจับปลา ทำไมหมีไม่จับกบ เอ้ย ไม่มีดวงเลยนะเนี่ย จะเห็นได้ว่านะฮะ ทีมผมเนี่ย สังเกตทีม บี ดีๆนะฮะ มันจะมีบาว ฟอนเซนใช่ไหม ฟอสเซนสักอย่างนี่แหละฮะ ตัวนี้ เวลเก้าสิบ ตรงนี้เป็นเจอร์ธรรมดานะครับ ส่วนสี่ตัวข้างหลังตรงนี้เป็นเจอร์ limited นะฮะ อ่า อ่า ไม่ใช่ดิ สามนะฮะ ไอ้บาวหัวขาวๆนี่เป็นตัวธรรมดาเมื่อก่อนเป็น limited โหดมากตอนมันมา รู้สึกรู้จะมาตอนช่วง ช่วงไหนอะจำไม่ได้แล้ว นะฮะ มันก็เลยไม่มี มันก็ดูว่า หายากหน่อยนะฮะ นี่ก็เป็นบาวที่เป็นมังกรนี่ก็ โอ้ มานานแล้วนะฮะ ก็คือมันก็ไม่มี แล้วมันก็กากหมดแล้ว เมื่อก่อนโหด สุดยอดเลย ใครมีนี่สุดยอด บาเลออสนะฮะ นี่เราชื่อมันนั้นเยอะ แต่เรียกบาเลออสนะฮะ สั้นๆ เราจะมีดวงจับกบไปสักตัวไหมเนี่ย ปกติก็ต้องแบบว่าได้ทุกอาทิตย์ได้ทุกอาทิตย์แหละฮะ อะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะ กี่ดาวก็ได้นะแต่ได้อย่างน้อยๆก็ตัวหนึ่ง แต่นี่แบบว่า ไม่ได้เลยนะฮะ ทำไมไปเช่นนั้น โอ้โห สรุปก็คือไม่ได้เลยนะฮะ ตายแล้ว ที่สองรอบเลยนะเนี่ย นะครับ เราไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห อนาถมากเลย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอ จบไปก่อนแล้วกันนะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วน ไอ ดี ของผมก็ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ Facebook เช่นกัน ไปแล้ว